สวัสดีครับผมสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผม วันนี้ผมจะพี่น้องมาเบิ่งวิธีการตำ หนังวัวใส่เส้นบักฮุงด้วยครับผมหรือว่า ตำมะละกอใส่หนังวัวนั่นเองครับพี่น้องหรือว่าเส้นผสมตำตำสมก็ได้นะครับพี่น้องแล้วแต่ผู้เชี่ยวครับนี่ครับนี่คือส่วนหนังวัวนะครับพี่น้องที่เราเอามาทำการเอามา ล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ต้มให้เปื่อยครับพี่น้องต้มจนกว่าเราสิพอใจเด้อครับผมต้มให้เปื่อยให้สุก ที่คิดว่าเรากินง่ายยำง่ายสินะครับพี่น้อง เคี่ยวง่ายๆสิครับนี่คือส่วนเส้นมะละกอแล้วก็หอมใบเลื่อยผักบุ้งมะนาวสดนั่นเองครับพี่น้องเราได้กะเกียมไว้นะครับพี่น้อง เส้นมะละกอก็เราได้สับไว้ ใส่ถุงรัดปากแช่ตู้เย็นไว้นั่นเองครับผมพอหอดเวลาจากตำเราก็ออกมาตำได้ครับพี่น้องนี่คือหนังที่เราต้มสุกแล้วนะครับผมสุกแล้วนะครับผมแล้วก็เปื่อยเรียบร้อยครับผมพร้อมที่จะทำการ ตำใส่มะละกอนั่นเองครับผมตำหนังวัวใส่เส้นบักฮุงนั่นเองครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปเลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทำตามได้เด้อครับผมเฮ็ดกินง่ายๆทำง่ายๆครับพี่น้อง แล้วก็แซ่บพร้อมครับถือปากครับพร้อมเด้อครับพี่น้อง ครับหนังวัวก็ไปซื้อเพิ่นมาจากตลาดครับพี่น้องแต่เราก็มาทำทำการไอ้ ล้างน้ำหั่นใหม่เด้อครับผมเพราะมันเป็นชิ้นใหญ่ครับล้างน้ำให้สะอาดหั่นใหม่ครับพี่น้องต้มใหม่ให้สุกครับ เพิ่นต้มก็ ก็ก็ถือว่าสุกแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเราต้องมาต้มอีกทีหนึ่งเด้อครับผม ต้มจนกว่าเราสิพอใจว่าคิดว่าเปื่อยคิดว่า เคี่ยวง่ายยำง่ายกินง่ายจังซี่นะครับพี่น้องเราก็ทำการตักออกมาใส่ถ้วยไว้จังซี่ครับพี่น้องหลังจากที่เราต้มสุกแล้วครับ นี่ครับ เครื่องตำครับผมพริกกระเทียมมะเขือเทศมะนาวนั่นเองครับผมที่เราได้ตำกะเกียมไว้นะครับผม นี่ครับ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือชูรสน้ำปลาร้าน้ำตาลปี๊บนั่นครับผม ใส่ลงไปครับน้ำปลานิดนึงนะครับผมนี่ครับเอากระนำส่วนเส้นมะละกอแกะออกจากถุงเทลงไปครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับนี่คือเส้น มะละกอนั่นเองครับผมเส้นบักฮงเด้อครับผมแล้วก็ทำการตำเด้อครับพี่น้อง ตำตำครับเพราะว่าในน้ำไอ้เครื่องปรุงนี่เราได้ ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขาดหยังบ่พอหยังเราคอยชิมเบิ่งแล้วคอย เติมที่หลังได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับเราก็ตำไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับพี่น้องอืมตำให้มันเข้าเครื่องเนาะครับ นี่ครับเรียบร้อยให้มาพี่น้องสีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ นี่คือส่วนตำบักฮุงนะครับผมส่วนตำมะละกอนั่นเองอันนี้คือรสชาติเรา ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมอร่อยแล้วนะครับ ตำให้เข้าเครื่องนะครับผมให้ นัวๆนะครับผมให้แซ่บๆนัวๆครับผมนี่ครับเติมบักนาวลงไปครับจากนั้นเราก็เทส่วนหนังที่เราได้กะเกียมไว้นะครับผมใส่ถ้วยไว้นั่นเองนะครับผมหนังเห็นบ่ครับพี่น้องมันเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับผมหนังวัวเทลงไป นี่หอมใบเลื่อย ลงไปครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อจะได้มีกลิ่นหอมนะครับเพิ่มความหอมเข้าไปในโตนะครับผม หอมเปรย์หอมใบเลื่อยหอมจีมก็ว่ากันไปแล้วแต่ผู้เชื่อนะครับจากนั้นเขาก็ทำการค้นนะครับพี่น้องใส่ทัพพีค้นเอาเด้อครับผมบ่ต้องใส่สากก็ได้ครับ เพราะว่าย่านเนื้อเพิ่นสิเปื่อยเพิ่นสิมุนมันก็สิบ่แซ่บเนาะครับพี่น้อง ก็มันละเอียดมันก็สิบ่แซ่บครับ เราต้องเอาประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ ภาษาบ้านเฮาก็ตำประมาณแบบว่าพอให้มันหยาบๆสิเนาะครับพี่น้อง นี่ครับจะได้ แซ่บๆนัวๆครับจากนั้นก็เรียบร้อยพี่น้องเทลงถาดครับพี่น้องมาที่นี่นี่เห็นบ่ครับ เป็นจังไดเพีย ความปึ๊บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นจังไดสีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ครับผม น้ำสีแดงใจวายครับพี่น้อง ตำหนังใส่เส้นมะละกอนั่นเองตำหนังใส่บักฮุ่งตำบักฮุ่งใส่หนังส้มตำหรือว่าตำส้ม หนังวัวนั่นเองเด้อครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทำตามได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ สีสันหน้าตา บ่ต้องห่วงครับรสชาติเรื่องความแซ่บนัวครับ เผ็ด นัว เปรี้ยวหวานนิดๆนะครับผมนี่ครับส่วนผักกับแกล้มนะครับผม ผักกางเคียงกับซีวินี่นะครับผมผักบุ้งนี่แหละครับ เข้ากันดีครับพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวจ้ำเลยครับพี่น้องสดน้ำครับ แซ่บแห้งครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วเอาสามารถเอาไปอยู่เฮ็ดกินทำตามได้เด้อครับผมวิธีการเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ตำกินส้มก็ได้ครับหรือตำส้มกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้เด้อครับพี่น้อง แซ่บหลายครับผมสูตรนี้ครับ เพียน้ำเป็นตาแซ่บตัวครับ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมบ่ว่า เอฟ ซี ที่เป็นฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสบายดี ตำหนังใส่เส้นบักหุ่ง